นำโชคนั่งหน้าบ้านเพื่อนแต้มมายืนมองต่ายวิ่ง ต่ายวิ่ง แต้มก็ แต้มสงสัย
เอาเอานั่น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 อย่าอย่า
เอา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 
เดี๋ยวชอบกอด
อืม
ชอบชอบไม่ชอบ เอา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 
หมูหวาน ทำไมทำอีคิวอย่างนี้ฮะฮะ ไปเถอะยังยังยังตามคิวอีกยังยังยัง จึ๊ด จึ๊ด อืมมันตัวแสบนี่ประเดี๋ยวเธอนะร้ายจริงๆเลยหมูหวานนี่ คิวทำอะไรให้ฮะเดี๋ยวเธอนะ เคี้ยวขนคิวเข้าไป น่าสงสารคิว แต่เดี๋ยวเธอนะ นินจาอยู่ไหนเอานินจาแอบอยู่นู่น เอาแม่ไม่ได้เอาไม้กวาดมาเลยลืมเลย ต้องไปเอาไม้กวาดมา ดูสิเนี่ย นินจาอยู่นู่น แต้ม แต้มสงสัยอะไรแต้ม <laughs> อืม นั่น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  นั่นก็เจ๋ง ลาเต้ นี่ถ้าเอายูริลงมาตายตายแน่เลย อย่านะอย่าทำคิวนะ อย่าทำคิวนะหมูหวานเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะ แหมเป็นผู้หญิงตัวเดียว ไล่กวดเขา เนี่ยก็คือ อันเนี้ยเขาจะแบบสามตัวเนี้ยเขาจะอยู่ด้วยกันประจำ ส่วนแฟนต้าก็จะอยู่บนสะพานปีกวิเวกเพราะว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งกับเขา อ่า นินจาก็จะค่อนข้าง ค่อนข้างกลัวตัวอื่นหมดกลัวทุกตัว อีคิวกับทามะก็จะอยู่ด้วยกันประจำจะจะแบบว่าไม่ค่อยแยกกันคู่นี้ก็จะเป็นเขาจะเป็นคู่คู่กันไป อะไรของโชคมันวะ คางทำไมโชค อย่าเก๊กันนะอย่าเก๊กันนะ ยูริอยู่ได้มารู้แม่ก็ไม่กล้าเอาลงเลยเอาลงมีเรื่องกับยูริแน่ กลัว เดี๋ยวปล่อยให้วิ่งตัวเดียว คิวคิวกับม้าทำไมล่ะลูกฮะ ทำไมหนูแอบมาอยู่กันตรงนี้ล่ะลูกฮะคิวกับม้าทำไมล่ะลูก ทำไมล่ะครับ ตายแล้วลูกเอ้ย ทำไมล่ะลูก แยกกลุ่มออกมา <laughs> เนี่ยตายเขายังมีแยกของเขาเองเลยเห็นไหมว่าเขาไม่เอาเข้ากันไม่ได้เขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่อยู่ด้วยกันสองตัวตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ที่ต้องกว้างนะลูกอืม ทำไมล่ะลูกมะ แม่ได้ยินเสียงใคร นินจานินจานี่จะแบบว่า ไม่เอาใครเลยเหมือนกันค่ะเหมือนแฟนต้าประมาณเดียวกันคือไม่เอาใครเลยเอาโชคเดี๋ยวตู้ไปรษณีย์หลุดเลยกันพอดี เอาเอาเอา
ไปละถ่ายโชว์ละ
แม่มาเอากลับแล้ว ขางี้งางงี้งางแม่มาเอากลับแล้ว
หางี้ไงงี้งั้น
แม่มาเอากลับแล้ว
พาเดิน พาเดินก่อนครับ
ห้าโมงกว่าแดด
เดินก่อนครับตอนเย็นครับสวัสดีครับเอฟ
แดดเปรี้ยง
ซี สวัสดีครับ
แดดเปรี้ยงเลย
แต่เที่ยง
เอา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 
เก่งเก่งเก่งมันเก่ง
เอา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 
พี่ช่างทำมันเก่ง
เอา เอา
พี่ช่างทำมันเก่ง
เอา
ไปเดินวิ่ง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 ไปไปไป ไปไป
หมูวิ่ง
เดินวิ่งอ้าว
คุณชายหลบฝนไม่ออกมาวิ่งกับเขาหรอกค่ะ
เขาไม่เขาไม่คบค้าสมาคม
นอน <laughs> นอนนอนอยู่ในบ้าน <laughs> นอนหลังบ้าน คิวทำไมไม่วิ่งกันระบุเดี๋ยวแม่ปล่อยมารุลงมานะ แม่จะปล่อยมารุดีไหม เดี๋ยวแม่เทสเอามารุลงมาเลยค่ะ ลาเต้ น่ะ ยูริโดนฉกตูดแล้ว กัดน้องทำไมเนี่ยฮะ อ้วนกัดน้องทำไม อ้วนงับตูดน้องทำไม เอ้า ขนปิวไปแล้ว <laughs> อ้วนงับตูดน้องทำไมอ้วนนี่เดี๋ยวเธอนะ งับตูดน้องนี่ นัวเนียกันอยู่กับก๊วยเจ๋งเนี่ยสองตัวอยู่ในใต้เนี้ยนัวเนียกันอยู่สองตัว ไม่เอา ทามะอย่ากัดจ้า เตรียมไล่จ้าแล้วเนี่ยเตรียมไล่จ้าจ้าหนีจ้ารู้นินจารู้ทันนินจาหนี นินจารู้ทันนินจาหนี หนีทามะ <laughs> เจ็ดแปดตัวเนี่ยแม่อ้อมปล่อยลงแปดตัว แปดตัวไม่เป็นไรอย่าเอามาลุลงไม่ได้เลยตัวที่เก้าเนี่ย กลัวจริงเลย กลัวจับไม่ทันนะแม่อ้อมกลัวจับไม่ทันนะแม่อ้อมโดนลูกหลงด้วยโดนกัด เจ็บเลย คิวทำไมลูกคิวฮะ คิวทำไมลูกคิวมาแอบตรงนี้ทำไมล่ะลูกฮะคิว อีคิวแม่ทำไมล่ะครับลูกหืทำไมครับลูกทำไมครับคิวทำไมครับหื คิวทำไมมาแอบตรงนี้ล่ะลูกฮะไม่ยุ่งกับใครเลยล่ะลูกคิวครับคิวแม่อืม คิวคิวครับตัวดำๆของแม่เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยฮะลูก คิวตัวดำๆของแม่เนี่ยไม่ยุ่งกับใครเลย อืม มีแต่คนจะกัดคิวแม่เนาะตัวเล็กๆของแม่ลูก คิวตัวเล็กๆของแม่ คิวตัวเล็กเล็กมากเลยอะ ยอมถ่ายใกล้กับตัวใหญ่เนี่ยจริงแล้วเขาตัวเล็ก เขาจะไม่ยุ่ง <laughs> ตัวแสบยูริไปนู่นแล้ว เท้าทำไมลูกตาทิพเท้าทำไม ตาทิพเท้าทำไม ฮะ ตาทิพเท้าทำไมลูก กลัวเสียงมอเตอร์ไซค์ ตา ตาไม่ลงจากสะพานเลยค่ะ ปลอดภัยที่สุดอยู่บนสะพานปลอดภัยที่สุด ไอหวานออกมาแล้ว หวานออกมาแล้วตัวแสบออกมาแล้วตัวแสบออกมาแล้วตัวร้ายออกมาแล้ว เป็นผู้หญิงตัวเดียวในบ้านนะนอกนั้นเป็นผู้ชายหมดเลยที่ลงมาเนี่ย แปดตัวเนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเดียวฉี่อีกแล้ว สงสารมาลูกเอ้ยต้องวิ่งตัวเดียว จ้าครับ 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 โดดไหม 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 ไม่กล้าโดด แม่ก็ลุ้นอยู่ว่าจะโดดไหมเพราะว่า บนบนตักมันจะนุ่มใช่ป่ะแล้วเล็บมันจะเกาะไง ปีนแม่อีกโอ้ยปีนทำไมล่ะลูกฮะ ฮะยูริไม่กล้าโดดแล้วลูกเหรอฮะ ยูริไม่กล้าโดดเหรอครับ ยูริไม่กล้าโดดเหรอครับลูกฮะ ปีนแม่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 อ๋อโอ้โอ้โอ้ อืมจุบละแม่จุบยูริละ อืมกล้าไหมล่ะลูก กล้าไหมคะ มองไป พี่อีคิว พี่อีคิวก็ยังแอบอยู่ใต้นี่เหมือนเดิม คิวทำไมล่ะลูก โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย มันจะโดด
ทำไมอะ กลัวเหรอ
โดดเดี๋ยวมันก็โดดเนี่ยเอาละ ยืนอยู่นานแล้วมันเซ็งเดี๋ยวมันก็โดด
เดี๋ยวสิ
เมื่อกี้พุ่งเหลาลงมาเลย
มือมันสั้นไต่ลงมา
พุ่งเร็วเร็ว
อ้าวแม่แล้วมันลีลาจัง
ลีลา
แม่ทำไมมันหลก
ป้าออมบอกมันชอบอย่างนี้แหละไอ้สามตัว
แล้ววันในตัวนั้นมันอุ้ย
ดูดิ เอา มันพุ่งมาตอนไหนวะ
<laughs> เร็วมาก อันนี้สองตัวนี้นั่งจ่องค่ะไม่กล้าโดดค่ะ ไม่กล้าโดดค่ะนั่งจ่อง <laughs> ทามะทามะคือตัวที่เป็นสีขาวสีดำนะคะทามะเป็นกระต่ายที่มีคนเอามาโยนทิ้งไว้ในบ้านแม่อ้อม เขาจะเป็น เอ็น ดี ผสมดัส ก็คือเขาก็เลยจะออกมาเป็นแบบนี้สวยค่อนข้างสวยจริงๆดัสเนี่ยก็คือจะเป็น ดัสนี่ก็คือจะเป็นสีขาวเนี่ย ครึ่งตัวแล้วเป็นแบบเหมือนนุ่งกางเกงแต่ของทามะเหมือนใส่เอี้ยม คู่นี้เขาจะรักกันมากค่ะ เคยอยู่ด้วยกันแต่ว่าทามะเนี่ยคือชอบกวน อี คิว อี คิว โลกส่วนตัวสูงก็เลยทะเลาะกันอยู่ด้วยกันประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็ทะเลาะกันแม่อ้อมก็เลยต้องจับแยกกรงแต่เวลาออกมาเล่นข้างนอกเขาจะเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดเพราะเขาจะรักกันมากเขาจะสนิทกันกว่าตัวอื่นเพราะเขาจะไม่เกเรกัน ตอนนั้นชื่อ อี คิว ค่ะ อี คิว เป็นหลอกแท้ตัวเล็กนิดเดียว มันเย็น เดินมาตามคุณชายค่ะ ฝนเอ้ย ไปลูกไปออกได้แล้วลูกหกโมงแล้ว น้องวิ่งเสร็จแล้วลูกลุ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 กเร็ว ลุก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 เร็วเร็วเร็วลุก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 กลับที่กลับที่ลุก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  ลุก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 กลับที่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 ลุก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 เดิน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  เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่ไล่เดินตุ้ยตุ้ยเลย
เข้าบ้าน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 
โอ้โห
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
เออ นอนตุ้ยตุ้ยเลย
เก่งไหมล่ะ เออ
รู้จักหน้าที่
ไปเดี๋ยวแม่ไปทำงานให้เดี๋ยวแม่ไปล้างชามล้างอะไรให้ก่อน
จาม จาม จามไป
นำโชคยังอยู่หน้าบ้านอยู่ จะฉี่ออกไหมเนี่ย เอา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 ปะกันปะกันปะกัน ปะกัน อืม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  ถ้าเปิดประตูจะเป็นยังไงเนี่ยอยากจะรู้ถ้าเปิดประตูจะเป็นยังไง นะ โชคโชคเนี่ยหนุ่มอยู่เนี่ยหนุ่มอยู่นี่ หมุน ปะกันปะกัน ทำไงกันทำไงกัน ทำไงกัน ทำไงกันโชคกระดิกหาง <laughs> โชคกระดิกหาง มันสะอาดไปหน่อยวันนี้เพราะว่าแม่เคลียร์พื้นที่ให้น้อง วิ่งเล่น อันนี้จับกลับสู่สภาพเดิมแล้วเอาเอา
ไม่ยอมเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน จะฉี่ไม่ได้อึหรอกเพราะอึไปแล้ว โชคเดินหนีไปแล้ว โชคเดินไปนั่งหน้าบ้านนู้นแล้ว เออ เฮ้ยย่องย่องหน่อยนะเฮ้ยย่องย่องหน่อยเฮ้ย
ไปโชคเข้าบ้าน โชคเข้าบ้าน ไป แม่ยุ่งทั้งวันเลยวันเนี้ย โชคออกเที่ยวทั้งวันเลยเข้าบ้านแล้ว ไป
ไม่งั้นหลบฝนจะฉี่ไม่ออก ไปแล้ว โชคไปแล้ว เอา โอเค รอบนี้ออกค่ะ วิ่งเข้าไปแล้วออกมาใหม่ เมื่อกี้มีคนอยู่ บน หาไม่ได้ โอ้ยังกระท่อแตกค่ะ อันไปทั้งวันตั้งแต่แปดโมงกว่า วิ่งไหมวิ่งวิ่งไหมวิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหมวิ่งไหม วิ่งไหม ไม่วิ่งค่ะ <laughs> ไม่วิ่ง ไม่วิ่งหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว น้ำหก อืม อ่าคุณชายต้องกินน้ำข้างบนนะคะ นะคะต้องกินน้ำข้างบนค่ะ อ่าคุณแม่ต้องเอาน้ำไปเกยให้ค่ะ กับพื้นไม่กินนะคะอืม ชิมแค่นี้ เดี๋ยวแม่ไปจุดยากันยุงให้อ่ะอ่ะเช็ดตาเห็นไหมยุงกัดตาเห็นไหม เห็นไหม ยุงกัดตาเห็นไหม เห็นไหมคันตาคันตา คันตาจะนอนตรงไหนดี มองแม่ก่อนว่าแม่จะให้นอนตรงไหนดี มอง แม่ไม่ว่า แม่ไม่ว่าอืมแม่ไม่ว่านอนไป แบลไหมตาแบลไหมแบล นอนไปก่อนแม่ไปทำน้องก่อน